ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเฟอร์กิล ฟานไดเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลไม่คิดพยาบาทจอร์แดนพิกฟอร์ดนายด่านเอเวอร์ตันที่เป็นคนทำให้เขาบาดเจ็บหนักจนพลาดแข่งเกือบทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ บอกอะไรที่แล้วก็ให้แล้วแล้วกันไปเหตุจากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อตุลาคมที่แล้วพิกฟอร์ดรวบอัดเข่า วี วี ดี จนเล่นต่อไม่ไหวเปลี่ยนออกต่อมาพบว่าเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าหรือ เอ ซี แอล ฉีกขาดผ่าตัดใหญ่พักตลอดช่วงที่เหลือแล้วเพิ่งกลับมาตอนปรีซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด จากประเด็นนั้นทำให้หลายคนคาดว่ากัปตันทีมชาติฮอลแลนด์คงแค้นมากแต่ทว่าฟานไดมองแง่บวกว่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลไม่เคียดแค้น อาการบาดเจ็บของผมเกิดเพราะโดนหวดในการเปิดปากกับเดอะเทเลกราฟมันเป็นโมงยามที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นและพอคิดแบบนั้นมันดีต่อใจทำให้เราผ่านช่วงเวลาดังกล่าวง่ายขึ้น บางครั้งมันอาจจะกลับมารบกวนจิตใจบ้างแต่ส่วนตัวก็ไม่มีอะไรให้กังวลอีกมันไม่ส่งผลให้แหยงในการดวลแบบตัวต่อตัว อันหนึ่งทางพิกฟอร์ดก็มีการติดต่อหลังไมค์ขอโทษโดยตรงไปถึงฟานไดจ์ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปแบบมืออาชีพ เทรนเผยสองแอสซิสต์สุดโปรดถ้าไม่นับช็อตผ่านบอลให้โอริกี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะมิเรอร์สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีในหลายประเด็นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่เขาโดนถามว่าชอบช็อตแอสซิสต์ช็อตไหนมากที่สุดโดยต้องไม่นับจังหวะที่เปิดให้โอริกี้ทำประตูได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดสองกับบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งเขาก็ตอบว่าส่วนตัวแล้วผมคงจะเลือกช็อตที่ผมทำแอสซิสต์ได้เป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในตอนที่ผ่านบอลให้โมในเกมที่เจอกับบอร์นมัธ เมื่อช่วงไม่กี่ปีก่อนนะนะ อ้อแล้วก็แน่นอนว่ามีช็อตที่อลิสซอนทำประตูได้ด้วย แบ็คขวาชาวอังกฤษเสริมว่าตนเข้าขากับซาร่าได้เป็นอย่างดีหลังจากทั้งคู่มักจะเล่นได้อย่างโดดเด่นทางฝั่งกราบขวาในเกมรุกของลิเวอร์พูล เราประสานงานกันได้ดีรวมถึงเข้าใจกันและกันอยู่เสมอและแน่นอนว่าที่ผ่านมามันก็พัฒนาไปในระดับที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกช่วงสองปีแรกนะหลักๆแล้วผมจะอยู่ด้านหลังเขาส่วนเขาใช้ความเร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์ แต่ตอนนี้เราจะบุกขึ้นมาแบบตีคู่กันไปเลยมากขึ้นและเราก็ยังเล่นเกมรับร่วมกันได้อีกด้วย เราทั้งคู่ต่างก็อยากสร้างบางอย่างขึ้นมารวมถึงอยากทำประตูให้ได้อยากทำแอสซิสต์ให้ได้อยากชนะอยากทำให้ตัวเรามีผลกระทบกับเกมการแข่งขัน และผมคิดว่าคุณภาพในการเล่นตรงกราบขวาที่เราทำได้ในฤดูกาลนี้มันกำลังจะส่งผลดีกับทีมไปในตัวหลักๆแล้วที่เราทำกันก็คือผ่านบอลไปให้กับเขาหรือไม่ก็ให้เขาผ่านบอลมาให้ผมแล้วจากนั้นก็หาทางทำบางอย่างกับมันต่อ พวกเขาช่วยเหลือเราเยอะมาก วิลเลียมพูดถึงอิทธิพลของลินเดอร์และมาตุส เนโกวิลเลียมให้รายละเอียดสนับสนุนและคำแนะนำที่ได้รับจากเปปินลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมและบีตอมาตุสโค้ชของทีมที่มีส่วนอย่างยิ่งต่อบรรดานักเตะอายุน้อยๆในอะคาเดมี่ วิลเลียมกล่าวกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ว่ากับเป๊ปผมคิดว่าเป็นโค้ชทีม ยู สิบหก ตอนที่ผมอายุ สิบห้า ปีแต่ผมลงเล่นมาแล้ว สองสาม เกมและผมได้อยู่กับเป๊ปหลังจากนั้น คุณพูดได้เลยตั้งแต่ตอนที่ผมซ้อมกับเขาในตอนนั้นว่าเขาเป็นโค้ชที่น่าเหลือเชื่อเขามีความไว้วางใจในตัวนักเตะเยาวชนทุกคนอย่างมากในการเข้ามาฝึกซ้อมและลงเล่นเกมต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลงเล่นเกมคาราบาวครับมันเป็นการมอบโอกาสให้กับนักเตะอายุน้อยนักเตะที่ไม่ได้เวลาลงสนามมากนักเหมือนคนอื่นโอกาสดีที่จะสร้างความประทับใจไม่เพียงแต่กับผู้จัดการทีมแต่กับเป๊ปด้วยเช่นกัน เหมือนกันกับบีตอเขาช่วยเหลือผมเยอะมากเข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่และเขาให้ความไว้วางใจในตัวผมเยอะมากผมคิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองคนนี้พวกเขามักจะดูเด็กจากอะคาเดมี่ทั้งทีม ยู ยี่สิบสาม และ ยู สิบแปด และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขามองเห็นนักเตะพรสวรรค์พวกเขาจะดึงเขาขึ้นมาที่นี่และร่วมฝึกซ้อม พรีเมียร์ลีกฉูดฉาดขึ้นแน่หาเหตุผลเจอราร์ดควรรับงานคุมวิลล่า ขอขอบคุณบทความจากบอบู เหตุผลที่สตีเวนเจอราร์ดควรรับงานผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่า หนึ่ง วิลล่าเป็นทีมเก่าแก่และคู่บุญของฟุตบอลอังกฤษตอนนี้อาจไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ทีมเล็กที่ตัวไม่ดีแถมมีเงินให้ซื้อผู้เล่นพอสมควร ความกดดันจึงไม่สูงมากเช่นเดียวกับความคาดหวังเอาแค่อยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกก็พอ สอง ถึงเวลาที่พี่เจิดจะมาผจญภัยในพรีเมียร์ลีกแล้วหลังเสกให้เรนเจอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสกอตแลนด์เรียบร้อยมันท้าทายและยากกว่ากันเยอะ สาม ก่อนกลับมาคุมทีมบ้านเกิดอย่างลิเวอร์พูลในอนาคตพี่แกควรจะพิสูจน์ฝีมือในทีมระดับกลางๆในพรีเมียร์ลีกเสียก่อนถือเป็นการทดสอบความสามารถไปในตัว ไม่ควรก้าวกระโดดจากไอบร็อกซ์พาร์คมาที่แอนฟิลด์โดยตรงมันเสี่ยงเกินไป สี่ แอสตันวิลล่าจากการทำงานของสตีวีจีปะทะลิเวอร์พูล ห้า การมาของเขาเพิ่มสีสันให้พรีเมียร์ลีกมีความฉูดฉาดขึ้นอย่างแน่นอนเด็กหงว่าไงครับ แพ้แค่เกมแรกริเซ่ฟันธงแล้วลิเวอร์พูลถึงแชมป์ไหม หงแดงบุกไปแพ้เวสต์แฮมสามต่อสองในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์เสียสถิติไม่แพ้นานยี่สิบห้านัดติดต่อกันและหล่นมาอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางตามหลังเชลซีทีมจ่าฝูงสี่แต้ม หลังผ่านพ้นสิบเอ็ดนัด ต่อความเห็นของอดีตขุนพลทีมชาตินอร์เวย์ล่าสุดเจ้าตัวออกโรงชี้ว่าหงแดงไม่น่าจะต่อกรกับเชลซีและแมนซิตี้ได้เนื่องจากมีขุมกำลังไม่มากพอโดยอดีตแบ็กซ้ายมองว่าหากทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ขาดใครไปสักรายสองรายจากอาการบาดเจ็บโอกาสลุ้นคว้าแชมป์ก็จะจบเห่ ผมเป็นกังวลนิดหน่อยในเรื่องขุมกำลังเชิงลึกริเซ่แสดงทัศนะกับทอล์กสปอร์ตเมื่อ สิบ พฤศจิกายน ผมไม่คิดว่าเรามีนักเตะชั้นยอดหากเราเสียผู้เล่นไป อย่างซีซั่นก่อนเราเสียเฟอร์กิลฟันไดและนักเตะอีก สองสาม ราย คุณจะเห็นได้เลยว่าเรากระเสือกกระสน ผมกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกในปีนี้ เมื่อมีคนบาดเจ็บติดโทษแบน หรือเราเสียนักเตะให้กับฟุตบอลแอฟริกาครับ ผมเกรงว่ามันจะมีผลต่อการตัดสินแชมป์ ผมไม่คิดว่าเราแข็งแกร่งมากพอในแง่ของขุมกำลังระยะยาวเมื่อเทียบกับแมนซิตี้หรือเชลซี ทั้งนี้เมื่อซีซั่นก่อนเรดแมชชีนเร่งสปีดเข้าป้ายในอันดับท็อปโฟร์ได้แบบลุ้นกันจนตัวโกง หลังขาดฟานไดกับโจโกเมสที่เจ็บยาวไปตั้งแต่ต้นซีซั่น แถมโจมาติบจอร์แดนเฮนสันและติโกออคันตาร่าก็มีปัญหาทางด้านความฟิต ขณะเดียวกันโทนี่คาสคาริโนอดีตกองหน้าร่วมวิจารณ์ฝีเท้าของเตียโก้และอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนด้วยมั่นใจว่าคล็อปคิดถึงจีนี่เวเนดุมที่ย้ายไปร่วมทีมเปแอสเช เหตุผลหลักคือพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอในแผงมิดฟิลด์ปัญหาใหญ่คือการขาดหายไปของจีนี่เวเนดุม ซึ่งทำให้ทีมมีรูโหว่เบอร์เริ่มอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนกับติโก้อัลคันตาร่าไม่อาจทำงานเหมือนกับเขาได้ โดยเฉพาะในยามที่เจอกับทีมคู่แข่งที่มีพละกำลังอย่างเดแคนไรส์และโทมัสซูเชกของเวสต์แฮม พรีเมียร์ลีกจะขัดขวางการสวมชุดทีมเยือนของบรรดาทีมเจ้าบ้านในเกม Boxing Day ตามโครงการขององค์กรการกุศล บี บี ซี สื่ออังกฤษรายงานว่าหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังสนับสนุนแนวคิดของเชลเตอร์ องค์กรการกุศลเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้านที่มีโครงการ แฮชแท็ก No Home Kit ให้ทีมเจ้าบ้านสวมชุดทีมเยือนในเกม Boxing Day แต่ไม่รับความเห็นชอบจากพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกยืนยันกฎเรื่องชุดแข่งขันที่ทีมเจ้าบ้านต้องสวมชุดทีมเหย้าเป็นอันดับแรก โดยการอนุโลมเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นในหนึ่งฤดูกาล และจะต้องแทนที่ด้วยข้อความการกุศล แถลงการของพรีเมียร์ลีกระบุว่า พรีเมียร์ลีกได้รับการร้องขอเป็นจำนวนมากจากองค์กรการกุศลต่างๆในแต่ละฤดูกาล อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถสนับสนุนได้ทั้งหมด สโมสรต่างๆมีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนกิจกรรมการกุศล และเราก็สนับสนุนให้สโมสรทำเช่นนั้น หากเป็นไปตามกฎของพรีเมียร์ลีก ฟันเฟืองที่หายไป ขอขอบคุณบทความจากฮัสลอนโซ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาจจะเป็นแค่ฟันเฟืองชิ้นหนึ่ง แต่เขาถือเป็นฟันเฟืองที่มีคุณค่ามากๆ ตลอดเวลา สิบ ปีจากหัวหน้าฝ่ายประเมินสู่การเป็นผู้อำนวยการกีฬา คุณประโยชน์ที่เขาทำไว้จะเป็นสิ่งที่สโมสรและแฟนบอลไม่มีวันลืม ห้า ปีกับการทำงานในบทบาทผอ.กีฬาลิเวอร์พูล เขาสร้างความน่าเชื่อถือให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโลกลูกหนัง เขาทำให้รู้ว่าความสำคัญของสโมสรฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนาม เขาเน้นย้ำให้เห็นถึงการทำงานเบื้องหลังที่คอยเอื้อให้ทีม มีพัฒนาการมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ไมค์กอร์ดอน เจอร์เก้น คล็อปป์และตัวเอ็ดเวิร์ดเอง คือสามแกนหลักที่ทำงานร่วมกัน บนนอกฉากที่เราไม่ได้เห็นบนผืนหญ้า หน้าฉากของเอ็ดเวิร์ดเราไม่ค่อยเห็นมากนัก แม้แต่การจะค้นหารูปใน Google ยังแทบไม่ค่อยมี บนความสำเร็จระดับเมเจอร์แรกในยุค เจ เค ค่ำคืนชื่นมื่นณว่านตาเมโทรโพลิตาโนขณะที่ผู้เล่นและสตาฟหลายคนฉลองสุดเหวี่ยงบนโพเดียม เอ็ดเวิร์ดเลือกเก็บตัวเงียบๆยืนด้านหลังเพื่อเก็บภาพบรรยากาศอันยิ่งใหญ่ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเขาที่ได้เห็นเดอะคอปมีสีหน้าอิ่มเอมไปด้วยรอยยิ้ม คำบอกเล่าจากทีมงานที่เมลวูดเผยว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงก็จริง แต่เป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายมาก ผู้คนที่อยู่นอกสโมสรไม่มีใครเห็นในเรื่องนี้เขาเป็นคนที่เด็ดขาดแต่ก็เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วหลังจากค่ำคืนที่มาดริดเอ็ดเวิร์ดเชื่อว่าทุกคนคือคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จครั้งนั้น เอ็ดเวิร์ดเติบโตที่เซาท์แฮมป์ตันทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษเขาเคยเป็นนักฟุตบอลทีมสำรองปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดและจบการศึกษาการจัดการธุรกิจจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ บนเส้นทางการทำงานเบื้องหลังเอ็ดเวิร์ดเริ่มต้นจากการรับหน้าที่วิเคราะห์วิดีโอที่พอร์ตสมัธตอนปี สองพันสาม ถัดมา หก ปีท็อตแนมฮอสเปอร์ดึงตัวไปร่วมงานสมัยที่ผู้จัดการทีมชื่อแฮร์รี่เลดแนป และปี สองพันสิบเอ็ด ดาเมียนโกมองลี่ก็ชักชวนเข้ามาอยู่ที่ลิเวอร์พูลในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายประเมินผล จากวันนั้นถึงวันนี้กับชีวิตใต้ชายคาหงแดง เอ็ดเวิร์ดผ่านการเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประเมินผลผู้อำนวยการด้านเทคนิคและจบที่ผู้อำนวยการด้านกีฬา สมัยทำงานกับแบรนแดน ร็อดเจอร์เขามีปัญหาอยู่บ้างกับกุนซือไอร์แลนด์เหนือ บีรอดมองว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนที่จะคานอำนาจของตัวเองจนไม่มีอิสระในการทำงานเต็มที่ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นบุคคลลึกลับของเมลวูดจนเมื่อลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้เจอร์เก้น คล็อปป์เขาก็ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โต๊ะทำงานที่เคยอยู่ห่างไกลจากใจกลางเมลวูดพลันได้ตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาออฟฟิศของเขาก็อยู่ตรงข้ามกับผู้จัดการทีมความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปในทางบวกคล็อปป์เชื่อใจในความคิดของเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดไม่ใช่คนที่โดดเด่นตามหน้าสื่อเขามีนิสัยต่างจากคล็อปป์มากแต่ทั้งคู่ต่างก็เคารพซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาทั้งสองจะเห็นพ้องกันในทุกเรื่อง บางอย่างความคิดไม่ตรงกันทว่าสุดท้ายก็จบลงด้วยการนำเหตุผลเข้าหากัน ครั้งหนึ่งคล็อปป์อยากได้ยูเลียนบรันต์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมากกว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์แต่สุดท้ายเอ็ดเวิร์ดสามารถเกลี้ยกล่อมทั้งคล็อปป์และกอร์ดอนจนทำให้ทั้งสองคนเห็นด้วยว่าควรซื้อคิงอีฟเข้ามา โดยเหตุผลของเอ็ดเวิร์ดที่ว่าซาลาห์มีดีพอที่จะเล่นให้ลิเวอร์พูลเพราะว่าเขาเฝ้าดูพัฒนาการของซาลาห์มาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับบาเซิลแล้ว แน่นอนที่เอ็ดเวิร์ดรู้แบบนั้นได้เพราะเขามีทีมงานอันยอดเยี่ยมทั้งวิลเลียมสเปียร์แมนทิมวาสเกตเอียนเกรแฮมดาฟิดสตีลมาคาเลตรวมถึงเดฟฟาวโลแบร์รี่ฮันเตอร์และจูเลียนวอร์ดหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในตลาดซื้อขายเมื่อมองจากตัวเลขสุทธิหักกลบกันแล้วหน่วยเงินปอนด์เป็นตัวสีเขียว หน้าที่ของเอ็ดเวิร์ดคือการเจรจาต่อรองและเสนอดีลอย่างเช่นซาร่ามาเน่เฟอร์กิลฟันไดอลิสซอนตลอดจนดิโก้โชตาและอิบราฮิมาโกนาเต้ ในทางตรงกันข้ามผู้เล่นที่คล็อปไม่ใช้งานเอ็ดเวิร์ดก็เล่นแร่แปรธาตุได้ค่าตัวมหาศาลกลับคืนมา ยกตัวอย่างคริสเตียงเบเนเก้สามสิบสองล้านปอนด์จอร์ดอนไอฟ์สิบห้าล้านปอนด์มามาดูซาโก้ยี่สิบหกล้านปอนด์โดมินิกโซลันกี้สิบเก้าล้านปอนด์แดนนี่อิงยี่สิบล้านปอนด์มาโกกรูยิชสิบล้านปอนด์แฮร์รี่วิลสันสิบสองล้านปอนด์ หรือจากการส่งมอบฟิลิเป้คูตินโญ่ให้บาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบแปด ด้วยเงินจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านปอนด์ หนึ่งในดีลที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเอ็ดเวิร์ดมากที่สุด คือตอนที่เขาสามารถผลักดันให้สโมสรคว้าโรเบโต ฟีร์มีโน่ ขณะที่โรเจอร์อยากได้คริสเตียงเบนเทเก้จากแอสตันวิลล่า สโมสรไม่อยากให้ปัญหานี้ลามเป็นเรื่องใหญ่โต จึงจัดการคว้าทั้งฟีร์มีโน่และเบนเทเก้เข้ามา และความสำคัญของฟีร์มีโน่ในตอนนี้เป็นอย่างไร คงไม่เกินไปนักหากจะบอกว่าเอ็ดเวิร์ดคือผู้ชนะ เอ็ดเวิร์ดพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองมีความชำนาญในการทำให้บรรดานักเตะดาวดังของลิเวอร์พูลยอมเซ็นสัญญาระยะยาวกับทีม ดังที่เห็นรายชื่อแข้งตัวหลักจรดประกาศต่อสัญญาตอนช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยที่ในสัญญาไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาใดๆ นอกจากทำงานเรื่องการเสริมทัพ เขายังเป็นส่วนสำคัญในการวางแผนทำศูนย์ฝึกซ้อมแห่งใหม่ในย่านเคิร์กบี้ที่มีมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่เพิ่งเปิดใช้มาเมื่อไม่นาน เอ็ดเวิร์ดมักถ่อมตัวเองเสมอ เขาปัดคำชมหลายคนที่ชื่นชม ดังกรณีถ้าพูดเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับซาร่าแล้วล่ะก็ เขาจะบอกคุณว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดดีลนั้นได้ก็คือการที่ฟาวโลทำข้อตกลงกับโรม่าได้ ส่วนกรณีที่เอาโจโกเมสมาจากชาวตัน เขาก็บอกว่าที่ดีลนี้สำเร็จได้เป็นเพราะความหนักแน่นของฮันเตอร์ที่ยืนกรานว่าต้องทำดีลนี้ให้ได้ หรือถ้าจะพูดถึงการที่ผู้เล่นที่ปล่อยยืมไปทำผลงานได้ดีกับอีกทีม เขาก็จะบอกว่ามันเป็นผลงานชั้นยอดของจูเลียนวอร์ด สมัยยังเป็นผู้จัดการฝ่ายการยืมตัวและพันธมิตรด้านฟุตบอลที่สามารถหาทีมที่เหมาะสมกับนักเตะได้ เอ็ดเวิร์ดไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดที่ว่าเขามีความสำคัญอย่างมากในเรื่องการซื้อและขายนักเตะ เขามองว่าตัวเองเป็นเพียงฟันเฟืองอันหนึ่งของเครื่องจักรขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ก็เป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญขององค์กรที่ใครๆก็อยากมีไว้ หากที่ใดอยากได้เข้าไปดำเนินการเรื่องเบื้องหลัง อาจจะต้องทุ่มกันสุดตัวกันยกใหญ่ และหากวันหนึ่งวันใดได้บรรจบพบกันอีก ที่นี่แอนฟิลด์ก็ยังรอต้อนรับอยู่เสมอ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ